โรงเรียนเกษตรกร คือกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เกษตรกรเรียนรู้จากการปฏิบัติตลอดฤดูกาลเพาะปลูก โดยมีเจ้าหน้าที่เป็นวิทยากรพี่เลี้ยง เพื่อทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกร ซึ่งการกำหนดหัวข้อในการเรียนรู้นั้น เกษตรกรจะเลือกหัวข้อที่สนใจด้วยตนเอง
สวัสดีครับ ผมนายกนกศักดิ์สุริยโรจน์ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ ก็เป็นผู้รับผิดชอบงานโรงเรียนเกษตรกรนะครับ โรงเรียนเกษตรกรของเราตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม บ้านห้วยน้ำเย็น ตำบลเหล่าตังคำ อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคายครับ
สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนของเราก็จะแบ่งกลุ่มการเรียนรู้ออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละห้าคน ซึ่งจะมีการเรียนรู้ในหลาย ๆ เรื่อง อาทิเช่น หนึ่ง การสำรวจระบบนิเวศในนาข้าว เราก็จะลงพื้นที่จริงในแปลงนาสาธิต เพื่อสำรวจระบบนิเวศในนาข้าว โดยจะตรวจนับจำนวนของชนิดแมลงศัตรูพืช และแมลงศัตรูธรรมชาติ พร้อมทั้งโฉบแมลง เพื่อนำมาวิเคราะห์ในห้องเรียน เพื่อค้นหาแมลงตัวดีและตัวร้าย คัดแยก นับจำนวน เพื่อหาวิธีการบริหารจัดการแปลงร่วมกันของแต่ละกลุ่ม พร้อมนำเสนอแนวทางการจัดการให้เพื่อนๆในห้องเรียนได้ทราบ นอกจากกิจกรรมสำรวจระบบนิเวศในนาข้าวแล้ว ยังมีการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อรา ซึ่งในนาข้าวพบปัญหาของโรคใบไหม้ ไหม้คอรวงเป็นจำนวนมาก นักเรียนทุกคนก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ โดยจะฝึกปฏิบัติการผลิตเชื้อราสด เพื่อนำไปใช้ในแปลงของตนเอง เพื่อลดต้นทุนการผลิตอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการผลิตสารสกัดจากสะเดา เพื่อป้องกันและกำจัดแมลง โดยสะเดาสามารถหาได้ในพื้นที่ไม่ยากนัก นักเรียนทุกคนก็ตกลงกันจะผลิตสารสกัดจากสะเดาเพื่อใช้ในแปลงกำจัดแมลง และลดต้นทุนได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งผลที่ได้รับจากการเข้าเรียนในโรงเรียนเกษตรกรนั้น หนึ่ง นักเรียนสามารถสำรวจระบบนิเวศในนาข้าวได้อย่างถูกต้องตามหลักการ สอง วิเคราะห์และสามารถแยกแยะแมลงศัตรูพืช แมลงศัตรูธรรมชาติได้ สาม สามารถนำพืชในท้องถิ่น มาผลิตสารป้องกันและกำจัดแมลงได้ค่ะ